ฮัลโหล โยโย่ทุกคน วันนี้เรามาดูฝั่งสุภาพสตรีแห่งแดนหิมพานต์กันบ้างดีกว่าบ่นน้อยใจกันใหญ่โตแหละ <laughs> นี่ก็คืออัปสรสีห์จ้าวู้แฟนสาวของพ่อเทพนรสีห์เขาแหละ <laughs> ช่องบนเป็นเทพธิดาสาว สวยระดับมิสทีนหิมพานต์ไทยแลนด์อ่า <laughs> แต่ช่วงล่างเป็นสิงโตจากคุณหนูเห็นหน้าสวยๆ นิ่งๆ อย่าได้ทำเป็นเคลิ้มเชียวนะ ขี้วีนขี้เหวี่ยง แบบเล่นใหญ่ไฟกระพริบตัวแม่เลยละเด้อขอบอก ความสามารถพิเศษคือวิ่งเร็วมาก แถมมีเวทมนต์เลเวลสูง ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ต้องอ้าปากค้าง <laughs> หวงอาณาเขตโคตรโคตรเผลอเหยียบหินไปจิ้มเดียว มีสิทธิ์โดนสาปเป็นจิ้งเหลนเอาง่ายๆนะเออ โอ้โห โหดเบอร์นี้ ลุงชักเป็นห่วงเทพนรสีห์ซะแล้วสิ <laughs> คิดไงก็คอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่ซะดีๆเลยสิจุ ไปดูคู่นี้ตีกันก่อนนะ <laughs> บายจ้า